หน้าตาไม่หล่อเหมือนดินสอบ่ได้เหล่า เป็นคนซื่อๆถือๆพ่อปานต้นเสา อยากมีผู้สาวแต่ว่าบ่เข้าหูคน
ไผเนี่ย
หลวงตา
หลวงตา
ท่านหลวงตาเหรอเนี่ย
อืม
อยากทราบว่าท่านหลวงตามาอยู่ป่าหอนแห่งนี้นานกี่ปีแล้วกรุณาชี้แจงชัดๆ
โอ้กรุณาถอนคำว่าชี้แจงด้วยนะครับ
อุ้ยทำไมเหรอครับ
มันสิถือตากู
ขอโทษหลวงตา
ว้า
หลวงตาครับ
ฮะ
ผมอยากทราบว่าที่หลวงตาถือออกมานี่คือเอิ้นว่าอย่างครับ
อ้าวไอ้นี่นะเขาเรียกว่าไม้เท้าวิเศษของหลวงตา
บอกผมว่ามันไม่ไพ่บ้าน
แน่
นั่น
มาอยู่น้ำหลวงตาเป็นเวลาชานานอยากลาหลวงตากลับบ้านค่ะหน่อย
อืม ลูกศิษย์ลูกหาอยากกลับบ้าน
แม่นแล้วขนาด
ไม่เป็นไรหลวงตาอนุญาตให้กลับบ้าน
น้อย
แต่ว่าก่อนที่กลับบ้านหลวงตาก็มีของดีจะแจก
อยู่ใส่เรื่องของดี
อ้าวลูกศิษย์เลยเอาของดีมาลูกของวิเศษ
จ้าหลวงตา
อุ้ยเสียงผู้สาวยังดี
เออ
ลูกสาวพระฤาษี
โอ้โอ้
เอ้า หลวงตา
ฮะ
หลวงตาสิเฮ็ดบุญสันบอก
ทำไมถึงว่าอย่างนั้น
เห็นซื้อลูกนิมิตมาหล่น
โอ้ยมันไม่ใช่ลูกนิมิต
ไม่หยังอ่ะ
หัวล้าน
โอ้ย
โอ้หัวล้าน
มันมาเป็นหัวล้าน
ไม่ยังล่ะ
หัวเขอ
เออ
ใส่ละของดีสิแหละ
ของดีชิ้นแรก เอามา
ใช่ละของดีอ่ะ
อันนี้นะเขาเรียกว่าของวิเศษของหลวงตา
โอ้ของวิเศษ
อานุภาพของมันนี่นะลายกาดเสือเกิน
เป็นจังไหนหลวงตา
อ้าวสมมติว่าถ้าข้าศึกมาจะเป็นร้อยเป็นพันหรือว่าใครก็ตามที่ได้ยินเสียงฆ้องนี่
เออ
ถ้าตีฆ้องดังโมงนะมันจะเป็นรอย
โอ้
แต่ว่าถ้าอยากให้มันหายก็ตีครั้งที่สอง
โอ้มันแก่ได้
สิให้ผู้ใดล่ะหลวงตา
ให้นายคนนี้
ขอบคุณหลวงตาบ่ตัวได้นี่
ไม่ตัว แต่ว่ามีข้อแม้
ตีแล้ว
อย่าไปตีเล่นกันแล้วกัน
ตีเล่น
โอ้
เออ
ของหลวงตานี่ศักดิ์สิทธิ์แท้แน่นอน
ศักดิ์สิทธิ์
ตีโป้งหนึ่งนี่เป็นร้อยเลย
อย่าดูถูก
ตีโป้งสองเนี่ยหายเลยจะอ้าว
อ้าว
โป้งแล้วเว้ย
อ้าว
ภาษาความรู้สึกเอา
เอา
เอาข่อยคือว่า
เอา
โอ้ยจังเป็นมื่น
เอา
บอกว่าจะตี
หลวงตา
อะไร
บ่ท่านได้ผัวก็สิเป็นรอยแล้ว
อ้าวไอ้นี่เป็นสาวก็เป็นร้อยปะเนี่ย
เออเฮ็ดจังใดจังสิเศร้า
ไม่ขยังเศร้ากูเป็นผัวเศร้าเลย
โอ้
เห็นไหมล่ะกูบอกแล้วว่าจะไปตีเลน
โอ้ยขอโทษหลวงตาผู้ขาทดสอบเบิ้ง
คนอื่นเขาเดือดร้อน
ครับขอโทษครับ
ตีขึ้นเดี๋ยวนี้
ครับครับ
จะอ้าวเฮ้ยหลวงตาเป็นร้อยแล้ว
เฮ้ย
ตีขึ้นไหมจื้นตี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 ทำแม่ ตีทำแม่ จื้นตีหลวงตาสิบ่เศร้า ตีให้มันถึก
โอ้ย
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 หายแล้วนี่
เอาเศร้าแล้ว
เศร้าแล้ว
เอาอันต่อไป
เอาอันต่อไปอันนี้เขาเรียกว่าของวิเศษ
กอง
เออ
ครับ
อานุภาพของมันเหมือนกันกับอันแรก
แบบไหน
อ้าวถ้าตีแล้วทำให้คนหูหนวก
เนี่ย
ถ้าอยากหายก็ตีที่สอง
เอาแบบหูหนวกละผมหามาโดนแล้ว
จะเอาไปทำไม
เนี่ยผมมันจมดูถ้าเมียจมผมไม่ตีเจ้าของหูหนวก
อืม
โอ้ยนางเสยตุยเลยเว้ยบ่ได้ยินหยัง
วันแนวนี้แพ้ก็อยากได้เด้อว่าบ่บอก
<laughs> อันต่อไปหมอที่สุดก็น้ำตาขาหรอก
ครับพิณ
พิณ อ้าวอันสุดท้ายนี่เขาเรียกพิเศษที่สุดเลย
เออ
เขาเรียกว่าไม้เท้าวิเศษ
ไม้เท้าวิเศษ
อ้าวทางกกนี่นะถ้าหากว่าชี้ไปตรงๆอย่างเงี้ยมันจะไม่คด
อ้าว มันกับว่าคนละที่ชี้ไปตรงๆน่ะอานุภาพของมันแม่
เอออานุภาพของมันเขาเรียกว่ากกชี้ตายปลายนี่ชี้เป็น
โอ้
ชี้ใส่ใครนี่ตายหมดเลยแต่ว่าถ้าอยากให้มันฟื้นขึ้นมาเอาตั้งปลายนี่ชี้ อ้าว
ให้ผู้ขาไปพวกเขามากลับบ้าน
หลวงตาครับ
ฮะ
ก่อนสิกลับบ้านอ่ะผมจะได้น้ำนี่ไปเป็นเมียได้ป่ะครับ
เอาได้เขานี่ก็จะได้คือกัน
เศร้าเว้า พากันเศร้าเว้าเดี๋ยวนี้นะ
เป็นยัง
เพราะว่าเฮาก็ต้องการนางนี่คือกันแล้วเฮ้ย
พอจะได้
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันลูกศิษย์เอ๋ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฤาษีต้องสงบเสงี่ยมบ้าที่บอกศีลน้ำเขาโอ้
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
แบบไหน
หลวงตาจะตัดสินใจให้
ครับ
ครับ
อันนี้นะเขาเรียกว่าหำไข่
ไหคำ
ไหทองคำ ในนี่มันมีของวิเศษมากมายห้ามจกห้ามมอง
เอ้ามองบ่ได้ตีหลวงตา
มันจะเห็น
อืม
อ้าวตั้งไว้ตรงนี้
อืม
ถ้าหากว่าใครยกไหหน่อยนี่ขึ้นจะได้อีนางนี่ไปครอบครอง
โอ้เป็นเมีย
แน่นอน
โอ้ยหลวงตา
ฮะ
มันคือเบาแท้สิบ่ได้ผัวเบิดกรุงเทพซะบ่
เอาหลวงตาก็จะเสกอยู่ โอมเพียงหนักหนักหนัก
ขาก้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เถอะให้หลวงตายกก่อนเถอะ
หลวงตาผมไม่ชวนไปเลยไปเลย
ตาบ่มีสิทธิ์
เอา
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 โอ้ยตดแตก
ทดแตก
ผิดกติกา
กูระวัง
มันหนัก
ไหวคู่จังหน่อยก่อน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยสาธุอย่าให้ยกขึ้นแน่แม่
มันเป็นอะไร
บ่อยากเป็นภรรยาลิงวะ
อีหาสุกเพียวอ่อนมึงเอ้ย
ไปไปไปผู้เฒ่าไอ้คนนุ่มเพีย
ยกซอยบ่จ้า
เพิ่นอยากมากอร่อยเขาอ่ะ แม่มึงเอ้ยกูยกแล้วล่ะเปลี่ยนใจแล้ว
โอ้เป็นยัง
แล้วเบิ่งหน้าแล้วพ้าหน้าซ้ำนี่ก็สิ พอสองนิ้วแล้ว
พอดีกันตัวของไอ้ฝ่ายเจ้านิ้วก้อยนี่แม่
อ้าวคนต่อไปยก
มันมีหยังอยู่หันคือมีผู้อย่างโยกเถอะ
เอาอย่าไปจก
เอาไปหนี
เอา
ไปทางอื่น
โอ้ย
ไผเรางูมาไว้ขนาด
โอ้ยก็บอกแล้วว่าอย่าไปโจกไหมันจะมีอันเป็นไป โอ้
โอ้นี่
มาใส่เลย
มันลงมาจากหัวหลวงตานี่ละ
โอ้ยยังมองนี่สิ
มันมาเที่ยวงานวันพ่อ
โอ้
มึงจะว่ากูหัวงูนี่
ถูกต้อง
นั่น
บ่ได้หรอหลวงตา
ไม่มีใครยกขึ้นครับเอ้าอนุญาตให้กลับบ้านได้ครับอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ครับ
หลวงตาจะกลับไปพักผ่อน
ไปเขากุดหลวงตา
ไปไปไปโอ้ย
นิมนต์อะไร
ไปเท่ากันครับบ้าน
เอ้าโอ้ยได้ผัวแล้วหลวงตายกคืน
เอ้า หลวงตาขึ้นยกคืน
อ้าวมึงไม่รู้เหรอกูวางแผนไว้ตั้งนานแล้ว
โอ้แผนนี้น่าจะบอกกันตั้งนาน
โอ้จะบอกได้ยังไงเล่าพระเอกฮ่องกงโว้ย
เขานี่เลยฮ่องกงฟู้ด